ตรงนี้เป็นนาลุงผิน นะครับ ผมแบ่งไถไว้ 4 แปลงนะครับ แปลงนี้แล้วก็แปลงทางซ้าย2แปลง แล้วก็แปลงทางขวาอีกแปลงหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ไถเตรียมไว้กะว่าจะดำนา จะใช้ วิธีเพาะกล้า นะครับ เพาะกล้าแล้วก็ใช้เครื่องดำ นี่กล้าที่เพาะไว้200 ถาดนะครับ ก็ น้ำท่วมหมดตรงนี้ ระดับน้ำก็สูงจากตรงนี้ก็ประมาณ2 เมตร กล้าที่เห็นเนี่ย เป็นกล้าที่เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ130 ถาด หายไปประมาณ 50-60 ถาด นะครับ ไม่ทราบว่าจะฟื้นหรือเปล่า สภาพต้นกล้ามันก็ยุบ นะครับ อย่างที่เห็น นะ มี โดนน้ำท่วม ไม่ทราบจะฟื้นไหม ถ้าฟื้น ก็น่าจะพอใช้ได้ แต่ถ้าไม่ฟื้น ก็ไม่รู้จะทำยังไง กะว่า อีก7 วันข้างหน้านี่จะครบอายุที่จะดำได้ก็จะลองดูก่อน จะรอดูว่าอีก7 วันข้างหน้ามันจะ ฟื้นไหม ถ้าฟื้นก็จะดำ แต่ถ้าไม่ฟื้นก็คงเริ่มต้นใหม่ นะครับ นี่ถาดที่ เพาะไว้นะครับ ที่เห็นห่างๆ ส่วนที่ห่างก็คือมันลอยออกไป ประมาณ 50-60 ถาดนะครับ ก็มันลอยออกไปก็ตามเก็บได้คืนมาสัก ได้ถาดคืนมาประมาณถาดประมาณ 10 ไม่เกิน20 ถาดนะ ก็ตามเก็บมาอยู่นู่นชายป่าไกลๆ ก็จะมี ถาดกล้าไปติดอยู่ตรงนู้น บริเวณนี้น้ำจะท่วม คันนาตรงนี้ท่วมหมดนะครับ5 คืน น้ำท่วมแล้วก็ ออกมาไม่ได้ คือไม่มีเรือที่จะออกมา ดูแล นะครับ